สวัสดีครับ ช่วงนี้ฟุตบอลน้อยนะฮะน้าแมวก็เลยพาไปที่เกมตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ เป็นคู่เรียกว่าช้างชนช้างด้วยนะฮะ ก็คือแทร็บซอนสปอร์ครับ เปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลเบซักซีเฮียนะฮะ ซึ่งเป็นการเจอระหว่างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะฮะ บังเอิญเหลือเกินครับว่าแต้มเท่ากันนี่คือการชิงแชมป์บอลตุรกีดีๆนี่เองนะฮะสถิติเท่ากันด้วยครับ ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ 3 มี 52 แต้มเท่ากันนะครับใครแพ้ชนะนี่โอ้โหโอกาสเป็นแชมป์สูงเลยนะ ซึ่งต่างกันนิดหน่อยครับแทร็บซอนสปอร์เกมรุกดีกว่า แต่ว่าอิสตันบูลบาซักเซเฮียนั้นเกมรับดีกว่านะฮะแทร็บซอนสปอร์ยิงไป 58 เสีย 27 นะฮะ อิสตันบูลบาซักเซเฮียครับยิง 49 เสีย 24 แล้วกำลังเล่นได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะแทร็บซอนสปอร์ 18 เกมในทุกรายการ ไม่แพ้ใครเลยครับบาซักเซเฮีย 8 นัดก็ไม่แพ้ล่าสุดในยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกเล่นในบ้านนะฮะก็ทุบ FC โคเปนเฮเกนไป 1-0 นะฮะ สิ่งหนึ่งที่น้าแมวเห็นจากบอลคู่นี้ครับคือแทร็บซอนสปอร์ถึงแม้ว่าคุณจะไม่แพ้ใครมา 18 เกม แต่ 7 เกมหลังนะฮะโดนยิงประตูทุกนัดเลยครับ ตรงนี้แหละฮะที่น้าแมวว่าเป็นอุปสรรค ในการที่จะเอาชนะอิสตันบูลเบซักเซียบอลขาขึ้นนะฮะ บอลคู่นี้ เอาแทร็บซอนสปอร์มาได้เปรียบแบบนี้นะฮะน้าแมวแนะนำให้เชียร์อิสตันบูลเบซักซีเฮียครับ ช่องเสมอก็ชนะบัลเริ่มเทิมเลยฮะน้าแมวว่าไม่แพ้ครับเชียร์อิสตันบูลเบซักซีเฮียครับผม